ตั้งอกตั้งใจห่วมการห่วมงานจะมาอุ่งงานฮับตอนเยาบานนะมีอย่างใดจะว่าไปจนหมดตาวันบะตกกระตึงบะหกจากแฮ
โอ้มันแน่สักลายเด้อ
จีบ และนะ
แต่ว่าละบ่ตกกะตึงบ่หกจากหานมวนใจเจนล้ำว่าเฮามาปากกันละกู้ส่งอาจารย์แต่กิ่งการจะเอาใจคนฟัง กะตีนี้พิจารณาต้งกับมาเมื่อตะว่าพิจารณา ก็มาเมื่อตะกี้ได้มาโซที่บ้านข้าวันนี้ละถึงจะเอาเต็มตีเต็มตา
เจ้า จะพยายามให้
มีอย่างใดจะว่าไปจุดมดตะวันบ่ตกกะจึงบ่หกจากความ วันนี้เฮาได้มาปะกันจะเอาใจคนฟังสิบสาวเจ้าบ้านเหมือนเฮาเมินตากว้างหวังพ่อตางยาวเพื่อจะได้เป็นเงาเป็นไม่เศร้าแง้มกำจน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 จี
รวยๆเน อะนะเจ้า
อันนี้จะเมาก่อนเพื่อนเลย
ขอบคุณน้ำใจก็ตั้งแม่เลี้ยงเงินใจบัดเสียงจึงแม่เลี้ยงไอ้ยัง บัดเดียวก็ยกเบียร์มาตามน้ำใจเปิ้นงามก็เอาเบียร์มาหึง ขอบคุณก็เป็นนักหนานำชื่อแม่เลี้ยงไอ้ยังเปิ้นซ้ำเป็นคนซื้อ
เพรียวลม
เอาเบียร์ก็มายื่นเหือเปิ้นเป็นคนซื้อใจดี
ให้อ่านตอนอายุสิบห้าสักคำจ้ะ
จะขอขอบคุณก็เป็นนาเป็นนักที่ได้หูจักก็เป็นซักเป็นสี แม่เลี้ยงเปิ้นมีมิตรไมตรีเป็นคนใจดีนะตัวกู้ทองงาแม่เลี้ยงเปิ้นเอาเบียร์มาป่านเปิ้นจื้ออายังหาใจกู้ซอ
เพลียวลมเพลียวลม
เอาไม่เลี้ยงลม
เออมีคู่หรือยัง
เอาดูต่างเนาะ
บักกองแม่ป้ากับบักกองแม่ป๊อบเพลียวลมเป็นนกลังให้จะพกใส่ตัง บอกว่าตังแน่ตังหลังพ่อในกะแงมเน็ตบ่ได้แปลก ใครหันละตอนเป็นสาวจี ถ้าจะแงมดีขนาดชื่อว่าเพลียวลมเน็ตบ่ได้ปากมีความสามารถหลายอ่อน
เจ้าไม่เลี้ยงเพียวลมนะเจ้า
บ้านมีไหน ไม่แห้งก็ว่าสาวสูตร คนโปรดก็จ้างมีแล้วบ่ เปิงใจกายตาสามต่อที่ได้แม่โซบ้านข้าว่าเงินได้แม่ปากใส่แม่เลี้ยงเพียวลมหน้าบุญกุศลอย่างแม่นักลาม
เจ้า
เลเนาะ
ก็น่าบ่มีบุญถึงบ่ได้มาป้าบ่มีกิจธุระถึงบ่ได้ปะกันนาบ้านเฮาบ่จัดงานจัดงานบ่ได้มาหันก็ถึงพ่อถึงแม่ก็ยืมหม้อหนึ่งละมาตีตากงใครยืมหม้อตองละมาตบตังเส
แม่น
เอาใจก็ถึงพ่อถึงแม่ถึงบัลละหือแย่ใน งาน
อ่ะยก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  มาเลย
ก็เฮากับเฮาเหมือนปีกับน้องข้ากับกูทองมาร่วมงานร่วมกันนะตั้งใจจะมาอุกงานงานปล่อยเข้าสงามต้นเจ้าบันนาจังซอตั้งอกตั้งใจคอมันแจ้งอย่างไฟคอมันใส่เหมือนแนม
เพิงเป็นลูกหลานอาจารย์ได้ได้
และน้อง
เออมันแจงอย่างไฟเออมันใส่อย่างน้ำจะสอนนั่งหามจะละเมาเอาใจ กู้ส่งละเอาจะวาดลวดลายเอาใจยิ่งใจแขกผู้มีเกียรติบ้านข้ากับจังหวัดพะเยาตัดใจเมามานั่งกันยาวเหยียดยินดีต้อนรับและแขกผู้มีเกียรติที่ได้มารวมทำบุญ
เจ้า
เปิ้นว่ากินเมียงกันว่ามันจางปากลากเอาขันหมักเปียปูมาบ่ายปูน วันนี้นะว่าเป็นนะบุญขอแม่คุณไปฟังแปลงใจหินนะบุญเอาหมอนนักก่อนนะบุญมาลายหันหน้าจะตายตัดที่ดอยม่อนจี
เจ้า
คนขับรถหลับในแม่เลี้ยงลุกลุกลุกตุนตุนตุน
เขาจะเอากันเป็นพี่เป็นน้องถึงบ่ได้เกิดก็ร่วมต้องเดียวกัน อยู่ร่วมแผ่นดินห้องดินห้ามก็มีการมีเงินมาช่วยกันเต็มที่มีงานแล้วยังบ่พอมีตึงเสียงซองก็เออนอเสียงปี เอากันนะเป็นน้องเป็นพี่วันนี้จะมารวมกินตาน
เอาเต็มที่เลยเด้อวันนี้นะห้ามเยอะๆแยะๆ
หมู่เฮาจังซอเขาจะปากันห้ำจะยกอตีตามาเอาไปตามาตีสูงพร้อมใจกันตึงปู่ตึงลุงจะขอขอบคุณก็พี่น้องเจ้าบ้านนาจังซอตั้งอกตั้งใจเดินทางมาไกลตั้งใจมานั่งแฮน
ไก่มอกได้ล้ำเหลือ
ปุ่นละปุ่นว่าไงเฮ้ย
ก็มีอย่างอะไรจะว่าไปโจรมดแต่วันบ่โตกะตึงบ่หกอยากหาม กู้สองอาจารย์แต่กิ่งอาจารย์จะเอาไฟคนฟังกับพันเนกรับตนเปิ้นว่าอาสานี่เปิ้งปะอาศัยปะแห้งเจียงไห้มาตึงมาในเส้นร้อนมีงานบ้านข้าละตึงบ่ฮือในง่อมพันเนกรับตนก็จ้างซอ เปิ้นว่าขี้เสียนกลับไปตั้งดอกหมากเปิ้นว่าขี้ขักกลับไปตั้งดอกหมอน้องกิ่งกาละกับไอ้ตาแสมตอเฮามานั่งซอจะเอาใจเจ้าบ้านมาซอวันนี้เจ้าภาพใจดีสามโมงมาหนีสี่โมงมายังห้าโมงมายังหกโมงมายังเจ็ดโมงกลับมายัง
อยู่ เอาพ่ออย่าไล่ปีกะ
สี่ อย่าเอาจดเปิ้นจ้างยัง
ฟังฟังฟัง
อะไรวะ
เสียงซอเริ่มดังแหมแล้วเสียงซอเจียวเจียวมันบ่ใจเสียงไผ่
ไอ้
เป็นเสียงกิ่งการอีนายจันตาป้อใจมานั่งรอซอทองปนวันนกบะบินบะจังกำปีเคิงว่าบินเลิกเป็นแต่ลมมาต้องเฮากับเฮาก็เหมือนปีกับน้องแดดฮ้อนเฮือกายเป็นเย็น
อย่างโซมายิงนี่ปากหมานะ
ปากหวาน
โอ้ปากหวานได้กูบ้า ปากหวาน
มาน้องมาแล้วนะแฟนจ้าแฟนจ้าอย่าเพิ่งรำคาญ
ชะชะชะ
มาน้องมาแล้วนะแฟนจ้าแฟนจ้าอย่าเพิ่งรำคาญ
อะไรวะ
เสียงนี้แฟนคงจำได้
เสียงไผ่
เสียงนี้แฟนคงจำได้ไม่ใช่เสียงใครเสียงน้องกิ่งกา
นี่แหละกายตาสามโตกะ
จริงไอ้ตาสามตอนนี้พ้นหูจักแล้วเนาะและน้อง
อีน้องกิ่งกาญสาวโต้งหัวจังมานั่งบนหันช่วยสนับสนุนอันนี้สาวงามจากจังหวัดลำพูน แม่คุณได้มาปะให้พี่อยู่ดอยหล่อกะตำบลยังคันมาขึ้นมานั่งกลางทาง กับวันนี้ เอาใจและสายน้องสายพี่และให้จะเอาเต็มตีเต็มตา
แอนเลย
แน่นอนเนาะ
ฉันได้จะดีเอาพ่ออาจารย์ว่า
มีอย่างใดจะว่าไปจุดหมดตะวันบ่ตกกระตึงบ่หกจากพามตาแสบโตแล้วกับอีน้องกิ่งแกนเอาใจคนฟังเอามาเปลี่ยนกันอู้เมื่อนึ่งก่อนเตอะก่อนมันแรงลงมาไอ้จะโชว์ลีลาไอ้จะโซบดบู
โอ้ย แกเนอะ
อะไรน้องนะ
เปิดก่อนตาไอ้เขาจะซอปูวันนี้มาส่องกู้เปลี่ยนกันอู้กันจัง กิ่งการป้าไอ้จันตาเมื่อมันถึงเวลาจังจ่าจังโอปันว่าโหโอโยก่อนบัเตก่อยในเทวดาตนในจะเข้าใจโหของโหป้อใจจังจ่าจังโอมีกะท่านผู้รู้ในยังงาน
อ่าแน่นอนแม่เลี้ยงเปียวลมอ่ะแน่นอนเลยวันนี้มาไล่บันเลิก
ก็น่าน่าจิตตังจะแบ่งกันคนส่วนจะเฮอมันม้วนก็ตึงปั้นตึงตัว บะมีควนบะมีตีไว้ครัวแม่ยิ่งบะมีผัวบะนัวมวนก้นเปิ้นว่าอ้อยกับจังแม่แห้งกับนานมันเป็นของกู้กันหนีตึงก็บะปน
อ้าว อย่าน้องก็ไอ้นะกะ
นี่กันตึงบ่ปอนดอก
เปิ้นว่าเฮากะมาเฮากะเหมือนเตากะมาลองกะเปิ้นว่าไงกับน้องนี่การไปในคำโซผิดพลาดถ้าเตื้อผ่านลาดตัดใดเพราะว่าปากกับใจนี่มันบ่อยู่ที่เก่าตึงขบตึงกัดมีตึงมัดตึงศอกมีตึงจ้างตึงวอกมีตึงศอกตึงเข่ามีตึงลวกตึงเก่งมีตึงเด้งตึงเด้ามีตึงสวกตึงเข้าตึงขายาวเวที
เจ้า โต โอ้ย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  ว่า ไปเลย เอ๊ะตา อุตส่าห์ปกไว้เนี่ยตื่นหัวเนี่ย
มันต้องโผกมันโผกมันก็ได้มันมาได้อากาศมันจะบูด
โดดปืดติ๊กอะ โอ้จะของดีบูดมาได้
มีตึงตบตึงต่อยมีตึงถอยตึงบุกมีตึงแตงตึงชุกมีตึงลูกตึงหนีมีตึงเหล่าตึงควักมีตึงสวกตึงจีมีให้มีดีมีปีต้องมีก้อยมีโลภมีธรรมมีดำมีขาวมีสั้นมียาวกู้นี้มาแล้วเว้ย
มีสปะไปเลยเนี่ย
สี่ กู้นี้มาแล้วเว้ย
มีตึงตบตึงควิดก็ตึงตีตึงแสบตึงเจ็บตึงแสบก็ตึงอเนบกลางหลังพี่น้องมาฟังจะไปฟังลำคาญเดี๋ยวเขาจะห้ำกันนะเอาว่ากันนะหมดหิดตึงบุกตึงซุกก็ตึงลุกตึงมุยตึงห้องตึงหุยก็ตึงมุยตึงมีดปัดแปงพามซอบาใจกีดกีดเขาจะดูตักดีดนะ
นี่หมดอ่ะ เฮ้ย อ้า เจ้า อ่ะ
เวที
ว่าโทรมาเล่นเอาแต่ลองเบลลง
เตะบนหอเนาะ
โอ้ย
สู้เขา
กำลังใจมันหนักอ่ะ
ปั้นจังจังซอโมเฮามานั่งแฮนคนฟังบาการก็จะไปฟังลูกหนีพ่องก็ชอบให้พ่องก็ชอบดีซอบนเวทีเพราะวันนี้มันกว้างเฮ้ยอยู่ตั้งลุ่มเจ้าจะอยู่ตั้งบนปากไผ่มันจะอมพอก้นไผ่มันจะตวง
เฮ้
ชี
เ
ก้นไผ่มันจะตวง
ปิ้นว่าจ้างซอนี่มันมีหลายอย่างจ้างซอกับซอจ้างแล้วมันบ่ใจเหมือนกันระหว่างจันตาและกับอีน้องกิ่งกันขึ้นมานั่งกลางอภาละไอ้เจ้าห้อมาเต็มที่พิจารณาต้องกลับมาเมื่อตาว่าพิจารณา มาเมื่อตะกี้ได้มาซอที่บ้านข้าวันนี้ไอ้จะตีหันดำหันแดง
จะไปตีไปเลยนะ
เนี่ย
ตื่นหูไว้แล้ว
เปิ้นว่ากินอะยังมันก็ตึงกินเสียงอันที่กินมาเสียงอันนั้นก็คือกินเองอย่าซอเอาใจอย่ามีรักแฟนๆมองตาวันแรงเพื่อนมากันหลายบ้าน ตาสามตอป้านายสาวจีลีลาไผ่จะดีวันนี้ไอ้บักกา
เอ็นเลย
อาการเดี๋ยวแม่เลี้ยงเพียวลมจะเพียกให้ล่ะ อะไรน้องนะ
การจ้อยการซ้อนเนี่ยมันไม่ไรก็ประเภทซอยอย่างตู้เจ้าเจ็ดก็ใครรับเหมือนกัน
เออ
เพราะมันบ่มีก็โบเด็ดเพชรมันว่าไปตามใบลานปัดเขียนมาเฮือท้องจำบ่ได้จำไอบ่ได้ไอก็ว่าไปฟังไปหลักปอกเกาะปอกกองเขาเป็นจังซอต้องแต่พ้องเล่นพ้องเพื่อเอาใจพี่น้องมาฟัง
ธรรมดาแต่ลำไปก็บดีหาเล่นนักอะไรเพื่อจะจังอะหมอแต่พ่องเล่นพ่องเนาะ
เขาว่าจังซอมันจังว่าไปเลยก็เขาว่าจังมาเอ่ยก็เป็นกำบัดสี
ว่า
พ่องก็ชอบให้พ่องก็ชอบดีซอบนเวทีมันต้องมีลูกสู้กำจ้อยกำซ้อนไหลออกจากอ่องอ้อก็ขอยกมือยอทุกท่านผู้รู้
หลวกเลยหลานทุเจ้าเนี่ยนะ
จี และน้อง
เปิ้นมากำซอกะเตพ่องเล่นพ่องตึงบางเฮือนในง้อมเมื่อมีงานมีการวันนี้มาโซที่ตำบลป่าแสงจะตากิ่งการจะเอาใจพี่น้อง หมื่นหมื่นละเฮามาป้าใส่กันมาเดียวท่ามกลางแดดมันสมอนยามเมื่อบ้านเฮา กับพี่น้องตึงบ่เฮือได้งอมได้ยังไง
เจ้าแดดฮ้อนนี่กลายเป็นแดดเย็นละ
มาแล้ว
อ่าพัดลมมาแหมตัวละอีกา
เปิ้นเอากับพัดลมมาฮือจากซอคนซื้อบอกมามีปัญหามาเดี๋ยวพ่อเลี้ยงยกพัดลมมาจะฮือจะตากับกิ่งการน้องเน่า แต่พ่องฮือพี่น้องได้คอยหัว วันนี้จะม่วนงานสะเลา
เจ้า
จีมอะไรน้องอะ
แดดมันก็ซ้ำมาสองอายังมาฮอนก็ตัดตีกังหลัง
อย่าไปเดือด
บาดเดียวพัดลมปนจะยกมาตามมาขึ้นผ่ามาตามมาที่นี่เอ็นดูก็เป็นนักเป็นนาเมื่อมาถึงเวลาตึงจังซึ่งจังปี แดดฮอนนี้ก็ว่าอีเอ็นดูจังปีจังซึ่ง
อ่าแม่น่ะเอาจังปีหอยหน่อยดูหอเต็งกันได้ไหม
ขอบคุณพัดลมที่ปัดเอามาเป่าตึงหนุ่มตึงเต้ากำจูอุดหนุน วันนี้ก็มาร่วมงานบุญนะ อุดหนุนกำจุนไปนะปันว่าทำบุญขอเงือได้บุญขอเงือเป็นเครื่องนูนส่งไปจันฟ้า ตานพัดลมนี้ชีวิตนี้จะมีแต่ความร่มเย็นเนาะ
จ้างปียังกัน
<laughs> เจ้า
โอ้โหวันนี้นี่พัดลมสีหยัง
สีขาว
ใบมันอ่ะ
เอาใบมันน่ะ
สีหยังครับ
สีสีเทากะ
สีเทาอ๋อยังแควนหน่อย
อ่านี่ยัง
สีแดงอย่าไปเอามาเนอะ
นี่ยังอ่ะ
สีแดงนี่บ่ไหว
อะยัง
ซื้อมามาแล้วนี่เปิดปลายตีนนะเมนขึ้นหุ่ง
โอ้ มันยังอ่ะเนาะ
สีแดงนะ
ฮะ
สีแดงนี่เหม็นอันนี้สีขาวยังแควนน้อย
อ๋ออันนี้หอมหน่อยเนาะ
หอมน้อยกะ
อ๋อมันยังมาเหม็นนะเนาะ
ไม่ว่า อ๋อสีแดงไม่ได้เด้อ
จ้า
ห้ามใจเด็ดขาดใบสีแดงเนี่ยไอ้แม่
เออ
ผมเอามาเปิดปลายตีนนะเหม็นขึ้นหุ้งน่ะ
ดู
ลูกมันมาเจ้าเจ็บหัวก่อย
เอา
เออ อันนี้ว่ามันเอาสีแดงมาเอง
อันนี้สีเทาไว้หน่อยเนาะ
ยังแควนน้อยเอออีกอ่ะเออ
เจ้า เอออีกอะ
อันนี้เพื่อเอาเลขอย่าง
เจ้า
ฮะ
มันไปมี
เลขห้าประหยัดไฟกะ
เอาเลย มีตึกเลขสาม
นี่เลขสามกะ
จะเอาอย่างเลขห้า
เออ เพื่อนถามเลขหวยก็ว่าไงหรอ
อ่า
งวดนี้เลขอย่างมาแหง
เลขอย่าง
เลขสามนั่นกับมาแหงอ่ะ เลขสองอ่อนน้อย
อ๋อ
เลขศูนย์นี่ดับ
เออ
มาเชื่อไปเปิดพัดลมเลยก็ว่า
จะไปอู้เรื่องหวยนะเจ็บใจ
นี่อย่างฮะมาไผ่ทุกหวยพ่อแม่งวดแล้วเนี่ย
มาถูกมาเป็นปีนะ
มาทุกเออ
เอ้าออกสามสองนี่ว่ะ บึกกับสองสามบึกกับสามสองนี่นะ
ไอ้ฝันหัน
ฝันว่า
กบโดด
กบ
ที่จริงฝันจัดเด็ดนะ
อ่า
อ่ากบโดดลงหนอง
กบ กบอย่างแล้วเอามาแปลเป็นเลขหวยอ่ะ
เออ
มันเป็นเลขอย่าง
นี่จริงมันใบ้หวยเลขเด็ดจัดดีอ่ะ
กบนี่นะ
เออ
กบนี่เป็นอย่าง
ก็กบก่อนมันยังมันอยู่ปากหนองไหมก็
อ่า
ให้ไปเตียวห่อแบบมันโดดลงหนองจุ้มเนี่ย ก่อนมันจะโดดโคนเฮาจะโดดต้องนับกันหรอ
อ๋อ
หนึ่งสองสามเนี่ยค่อยๆโดดอ่ะสามสองสองสามอ่ะ
โอ้ เออ
เออเนี่ยมันบ้าหวยจัดดีอ่ะเอออันนั้นอย่างน่ะ
อ่า
มาแล้วก็
เอายังมา
วิญญาณกะ
โอ้ <laughs> ว่าไปเลย
เอาผมจะมีเอาครับอ่ะ ก็โดดท่ามกลางบรรยากาศแดดร้อนเนาะ
เจ้า ได้พัดลมแหมตัวยังแควนหน่อย
บาดเดียวว่าพัดลงมาเพิ่นกะเอาแม่แล้วจิตใจพ่องแผ้วน้อยในสาวจี อยากซอนั่งอยู่บนเวทีถ้าลมมาตีกันเย็นดีซุยซุย วันนี้ล่ะมีกินมีตาน ไปหาก็พ่ออุ้ยแม่อุ้ยบนเวทีลมเย็นซุยซุยจะมาเตะจุยกันเป็นกำเป็นกำ พัดลมเปิ้นเอามาแล้วจิตใจผ่องแผ้วกันลมมาตี จากซอและนั่งอยู่บนเวที บอกว่ากับคนผอมคนตุย จากซอและเฮาแม่ปากการนั่งอยู่บนผามดูตาเตะจุย
โด อายังลงสละอุ้ยวะ
สี อะไรน้อง
มาการตึงป้าอุ้ยแม่อุ้ยก็ลมเย็นซุยซุยก็เป็นนักลวงลาย มีงานก็ประดอกบาได้ขวมันจะง้อมใจก็ศรัทธาพี่น้องอ่ะเอาจังสาวมานั่งกังหามปะเนกอุ้มงานเฮาจะมาหับตอนนะจะเอาใจศรัทธาพี่น้องบักหาตกบอกงอันใด เอ๊
วันนี้งานจ้างงานใหญ่นะกับพ่อนี่กับขันตั้งจ้างโซ
งานปล่อยเขาสั่งเปิ้นจะได้ยิ่งใหญ่เอาใจใส่ก่อนในเวียกในกันวันนี้พี่น้องห่วมกินห่วมตานวงวานมาหลายจ้องหลายบ้านเปิ้นมาเมินตากว้างวังพอตั้งแนวเพื่อจะได้เป็นแหวเป็นไม่เศร้างามกำ จีบ และน้อง
เอาอย่างอีดีกว่าละกิ่งกานะอีน้องเข้ามาจอมพ่อเมื่อเฮามาปะกันตาแสงตอนไอจะเหลียวหลังถามปีนปล่อยเข้าสั่งจัดกันยิ่งใหญ่ เปิ้นก็จะตานไปหา โอ้กับบ่บอกเฮอไอ สมาละมันเป็นงานใหญ่เปิ้นจะตานหาพายทองจ้า
ว่าได้ตาไล่ตาฟังบ่ได้เหยได้
ปล่อยเข้าสั่งเพิ่นมากันหลายที่มาวันนี้ละบอกเฮอมีปัญหาอุทิศกุศลไปหาไผ่พ่องจ้ากู้กะลาขอพ่อบอกไอ้ตานหาไอ้แก้วตานหาไอ้คำเป็นปล่อยเข้าสั่งตานไอ้น้องไทย จีมจะมีไผ่พ่องมาหู
ก็ไปรายการเขียนมาที่นี่ก็ตัวไอ้พี่ยังปฏิรายการอันนี้แล้วเรามีลายชื่อลายนามเป็นใบรายการเขียนมาที่นี่ จะบอกก็จันตาป้อใจขอป้อใจนี่ป้อไข่เก่าจี้เพราะใส่ตาเจ้าก็หอนบัดทีขอไอ้ตีก้อยน้อย อืม
หนังสือจ๋าไปไหนมาเอาหัวลงหมด
ก็ไปรายการประเหียนมาที่นี่ก็ตัวไอ้พี่ยังปฏิหอไล่กันอันนี้แล้วละคือไล่ชื่อไล่นะปจี้ไปตั้งหลังก็ไล่กันอามีอัน
จ้างปี
จะบอกก็เฮือตัวป้อใจตึงยิงตึงใจเปิดมาจูจุ้ยกับ อืม
เพิ่งไปถามจ้างปีบ่ะ
อ๋อเปิ้นว่าเฮืออ่านพอตั้งหลังอีกาหันหน่อยฮะ แล้วเนาะ
เป็นใบรายการที่เพิ่นเขียนมานี่
เจ้า
ไอ้พี่พ่อซับบะให้หันสี่สิบตาบ้าละห้าสิบตาฟังเพิ่นเขียนรายการไอ้ซ้ำหอนบาที
อ่า โอ้นั่น
วันนี้จันตาลืมเอาเว้นมาตุยมันอย่างมาสวยเมื่อมาโซวันนี้เพราะตัวหนังสือเป็นบรรลุผู้พี่ไอ้หันบะใครที่ตาไอ้มาไล่
อ่านหนังสือตั้งปีนเหรอกะแม่เลี้ยงว่าตั้งหลังอ่ะหนังสือใหญ่ ดู
อ๋อ
<laughs> ปล่อยพระสัง
แต่จริงไอ้กระตึงหุ่นแล้วสบายเต้วเต้วไอ้กระแต่งลองถาม อันนี้ก็คือได้รายการรายชื่อรายนามเขียนมาที่ฮันไอ้แต่งลองถามกิ่งการสติว่าสายตาบดีถามสู่กลางห้าง
อ่าตามันส่องกานั้นนะกะ
โอ้แก้วเอาไปไหนอ่ะ เย้ เออเลยเนาะมึงน้ำแข็ง
สายตาหันก็แมงอียุ่งบ่เฮยหยาบเฮยยุ่งอันนี้คือใบรายการสี่สิบตาฟางห้าสิบตาฟางใบรายการไอ้สำคัญบทที แม่เลี้ยงปนฮือพอตั้งหลังอะไรจื่อไรนะปะเขียนมาตะกี้ใบรายการไอ้อ่านบัดทีไอ้ยังนะบัดตีก้อยได้
เอออีกะ อีกะฮักกันแต่
บักก็มาเถิงก่อนในงานแต่เจ้าก็จะบอกกูเฝ้าข้าก็เมาแต่งตัวเปิ้นวันนะเมืองเลิกข้ามาเติกไก่หัวข้าเมาแต่งตัวบัดจังจาจังอูเคยได้ยินก่อเพลงพุ่มพวงดวงจันทร์เดี๋ยวจะฮ้องให้ฟังก็บอกว่าหนูไม่รู้
อะไรวะ
อะหนูไม่รู้
ชะชะชะ
หนูไม่รู้
เอ อ
หนูไม่รู้หนูไม่รู้ขอโทษทีโทษทีโทษที
เอาละ
อาที่ไปสีคนมีเจ้าของ
เอ๊ะเอ๊ะ
ก็โทษที่เกือบจะตรีตราจอง
อะไรวะ
เขาเป่าร้องว่าเขาโสดสิงสิง
ชะชะชะ
อะหนูไม่รู้
เอ๊ะเอ๊ะ
ว่างานมี
เออ
เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา
ไป
อะหนูไม่รู้แต่หูเบา
เอ๊ะ เอ๊ะ
หนูเอาเขาอะหนูไม่ได้เอาเมียไม่รู้ไม่รู้จุกรู้ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาชะเออไม่เอาไม่เอา
อย่าอย่า
เมื่อไรจะรู้ เมื่อไรจะเอาไม่พูดดีๆอย่างนี้ต้องตีเขา
อย่าอย่าจังพี่อย่าอย่า
และน้อง แต่กะ
เปิดฮือสอบจะฮือมาห้องเพลง
เขาไม่เลี้ยงเต้นนะ เขาไม่เลี้ยงเต้นก็หล่อนห้องเพลงก็ไม่เลี้ยงไงเนาะ
เปลวลมนี่เต้นนะมาสิบโมงเดี๋ยวเจ้าอะ วันนี้บักเกลก็ภายเนาะ
อันนี้ไทยสาวลำพงไทยสาวลำวงเก่านี่ อ๋อสาวลำวงเก่าเนาะ
เป็นสาวลำวงเก่าเหรอ
โอ้เปิงพ้นจ้างเต้นเนาะ
คณะอย่างแต่ก่อนน่ะ วงอย่างจำมาได้ล่ะ ไปหลายคณะ
บ่เดี๋ยวก็ยังเป็นอยู่
เอ
ไปคณะอย่างเจ้า
อ
รวมมิตรอ๋อรวมมิตรเนาะโอ
เนี่ยว่าแต่ว่าดี้เป็นสาวได้กะ เป็นสาวได้กะ ขอถามหน่อยได้ก่อ ขอถามหน่อยได้ก่อ
ถามว่า
เว้นโสดทำไมตายไปเจอยมบาลท่านรู้ว่าไม่แต่งงานเดี๋ยวจะพานแล้วไม่ให้มาเกิด
ตะละละเติมตับ
หูว่าจะได้มาโซบ้านข้า
เจ้า
แต่คืนนี้นอนหลับฝัน
ฟันว่า
ฝันว่างูฮัด
โอ้งูฮัด
สงสัยจะปะเนื้อคู่
อ๋องูฮัดนี่จะปาเนื้อคู่กะ เอา
ถึงวันนี้ผมก็เป็นบ้ามาเก้าปีแล้วเนอะ
โด เก้าปีไม่เลี้ยงกี่ปี
หัวใจว่างหัวใจว่าง
ไม่เลี้ยงเพลวลมกี่ปีล่ะ
หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจองเปิดโอกาสให้คุณครอบครองมาจับมาจองหัวใจผมได
ตะละลำตามตาม
้ รับรองไม่เสียในหน้าแปรเจียแต่อย่างใดให้คุณเปลี่ยวลมมาจองไว้แต่คุณผู้ชายผมห้ามจอง
เลยเลย
ถ้าอู้แต่จับแต่เนี่ยผมบักกลับเชียงใหม่แล้ววันเนี้ย
เอ้เลย
จะอยู่บ้านข้าเนี่ย
บักกับ อ่า
อยู่พะเยาเนี่ยเนาะ
ตั้งข้างไปก็มีเนอะ
ตั้งนี้ก็เป็นสาวกะ
ตั้งข้างก็เป็นสาวเนี่ย
เต้าเอ้ย สาวร้อนๆเลยโอ
สาวเหลือน้อย
อี ปะเถอะเถอะเถอะกินการเปิงใจกันนัด
เจ้า
กันแล้วว่าได้ก็เปิดสักคนเนี่ยวันนี้นะนะมาเลี้ยงเนาะ อาปุนก็เป็นสาวเฮก็เป็นสาวดู
ดอก
แม่นประตูกว่าเสียงอ่ะ
เอา
อ่ะไหนๆก็เป็นสาวแล้วมาปะกันแล้วเนาะ มีบุญวาสนากันแล้วว่าได้กันเนาะ
เจ้า
มาคุยจังปีอ้ำคำ
เปิ้งใจน้องเพียวลมบ่
กะบุญนำหาวาสนานำส่งบาแซมบาโจมเมื่อมาปะใส่กันจากเชียงใหม่ได้มานั่งบนผาพะเยาคนงามเปิ้นกะตึงมีนอกเก็บผักใส่สาลาเกวแย่ใส่กุยกันว่าเป็นขโมยไอ้ตึงจะตุยไปลักมาซอบ้านเฮามีก้าคนแน่ฮักถึงใครเอิญปากตักสักสองสามคน
เอเลย
งานปล่อยพระสั่งหรือเป็นงานบวชบุญดีอ้างดีวดมาสร้างบุญกุศลตั้งหน้าเวทีปะคนงามหลายคนแม่ก้นมนเออแม่ก้นมน แม่หน้ามนสู่มาซอกับข้า
สองคน
คนที่นั่งลุ่มเวทีถ้าพ่อดีๆงามอย่างนางฟ้า
เอเลย
จีม อะไรน้องนะ
ก็ตั้งลุ่มเวทีงามอย่างนางฟ้าก็มานั่งสองหน้าก็เป็นหลวงเป็นลายห้องกระเสื้อขาวห้องกระเสื้อลายจะมาเอาใจกระสัทธาพี่น้อง อันนี้คือแม่เลี้ยงเพียวลมตาวันค่ำลงไอ้จะแมบสอง
สมชื่อแต่แต่
จะเจิญก็มาลำมาฟ้อนจะเอาใจพี่น้องอะมอกตาวันลง
เพรียวลมเพรียวลมหุ่นห้างนี่แม่เฮ้ย
เจ้า
สุดยอด
จะเอาใจเตืองน้องเตืองปีมาวันนี้ก็กู้แห่งกู้หนนะอันนี้แล้วละชื่อแม่เลี้ยงเพียวลมเดี๋ยวจะลำวงตัวกันนะตีนี้จะมาก็เอาอกเอาใจตึงยิงตึงใจตึงบะลบก็บะลี และน้อง
ก็ได้มาปะเอาอาพี่น้องถึงมาฮือได้ง้อมเมื่อมานั่งบนหามอยากโซกู้ซองละจันแต่กิ่งการจะเอาใจคนฟังผ่านแน่กันรับต้นสว่าวันนี้เป็นงานใหญ่งานหลวงมันตึงสมเปิงกวนเอาอาพี่น้องถึงว่าวันนี้แดดมันจะฮ้อนกิ่งการอีน้องยังกลายเป็นแดดเย็น
แม่น เย็นละไอเอ๋ยพัดลมลายตัว
ก็ได้มาปะกะตึงนู่มาตึงเท่าเหมือนไก่เจ้าเล่ามันจ้างเป็นใจเห็นแม้วันนี้ กะแดดเย็น มาปะใส่สิบสาวเจ้าบ้านแต่สั่งต่อปะกิ่งการสาวจีถือว่าโชคดีมาปะกันโบรา
เห็นแล้ว
ณ จี